สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Blox Fruits Update 15 กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวคลิปวิดีโอใหม่ของ xaom กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอใหม่ของ xaom วันนี้ที่ได้ถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับผมจะเป็นคลิปวิดีโอที่เหมือนอธิบายว่าของแต่ละชิ้นที่อยู่ใน Twitter ของแอดมินนะครับผมที่ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนั้น มันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาแปลไทยกันอีกแล้วครับผมใช่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอะไรยังไงกันบ้างก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใหม่รบกวนที่จะกดติดตามกันด้วยนะตอนนี้ผู้ติดตามเราใกล้ครบ 200,000 แล้วช่วยๆกันหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผม
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมาก มาโอเคครับเราเข้ามาที่วิดีโอของ Channel xaom กันอีกรอบนะครับผมนะก็ขอบคุณทางด้านของตัววิดีโอจาก Channel xaom ด้วยนะหวังว่าพี่แกคงจะไม่ strike ผมนะ <laughs> ซึ่งจริงๆคลิปวิดีโอเนี้ยมันเป็นคลิปวิดีโอมันเป็นคลิปวิดีโอที่เขาได้รับพวกรูปอะไรต่างๆมาจากแอดมินใน Twitter นั่นแหละที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่ามันก็จะมีอยู่บางอย่างนะครับผมที่มันยังไม่มีในทางด้านของตัวคลิปวิดีโอของผมผมก็เลยจะมานั่งดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแปลไทยให้ทุกคนได้รับรู้กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้ามานั่งดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับนี่เลยอันแรกครับผมจะเป็นทางด้านของตัวสนาม PVP ครับ ก็คือเป็นสนาม PVP ที่ใครหลายๆคนแบบน่าจะใฝ่ฝันกันเลยแหละสำหรับคนที่แบบอยากจะ PVP 1-1 กันนะครับผมซึ่งการ 1-1 ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นสนาม PVP ที่จะเป็นการมา 1-1 กันได้โดยที่เป็น 1-1 แบบของระบบในเกมเลยนะครับผมซึ่งจะไม่เสียค่าหัวเลยนะครับผมเมื่อถ้าเกิดสมมติว่ามีฝ่ายหนึ่งตายเนี่ยจะไม่เสียค่าหัวเลยครับ คือแบบเป็นอะไรที่แบบน่าจะเป็นความฝันหลายของหลายๆคนเลยที่แบบเอ้ยอยากจะ1-1กันโดยที่แบบไม่อยากเสียค่าหัวก็ใช้วิธีนี้กันได้มา friendly 1-1นะตรงนี้กันได้นะครับผมด้วยประเด็นน่าสนใจนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวระบบนี้นะแล้วเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวอันที่2เลยนะครับผมนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่นะตัวไอโอเด้งนะครับผมนะจะมีทางด้านของตัวดาบที่คราวที่แล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมได้เผลอพูดไปว่ามันเป็นทางด้านของตัว Saber V3 นะซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ Saber V3 ครับมันเป็นเหมือนดาบของโอเด้งนะซึ่งมันเป็นดาบเอ็นมะนั่นเองนะครับผมนี่เห็นป่ะจะเป็นรูปนี้นะซึ่งก็มีรูปร่าง skill อะไรประมาณนี้เขามีเหมือนตัว gameplay เกมหนึ่งนะครับผมเป็นเกมที่เกี่ยวกับวันพีซนี่แหละครับนะมาจาก Channel Sigma Game นะนี่ซึ่งเห็นไหมทุกคนลองดู skill ดาบอะไรต่างๆสีหรือว่าอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะคล้ายกับทางด้านของตัวอันนี้เลยนะครับผมนะนี่เขาบอกว่าดาบเอ็นมะเนี่ยเป็นดาบที่เป็นหนึ่งในดาบของ 21 Gate Great Sword อะไรประมาณนั้นนะซึ่งดาบเอ็นมะมาพวกเราก็จะสังเกตได้จากอันนี้เลยนะครับผมนะสีเดียวกันเป๊ะๆจากทางด้านของตัว Sneak Peek เลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้นะครับผมอยากเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัว skill ที่ผมได้เคยเอาลงใน YouTube นะครับที่เป็น
จาก Twitter แอดมินที่ผมบอกว่าเขาเป็นเหมือน Developer ที่กำลังนั่งทำเกี่ยวกับ Sound Design ของตัว skill นี้นะซึ่ง skill อันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับทางด้านของตัว skill ของดาบหรือว่า Fighting Style อันไหนหรือปืนอันไหนเลยนะครับผมซึ่งเขาก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นทางด้านของตัว skill สัก skill หนึ่งของทางด้านผลเวนอมนั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยนะครับผมเขาก็บอกว่าเลเวลใหม่ของทางด้านของตัวอัปเดต15 ก็คือเลเวล2,000 นั่นเองซึ่งผมได้ทำการพูดไปแล้วแหละในวิดีโอที่แล้วอ่ะนะอ่ะแล้วก็ทางด้านของตัวแล้วก็อันนี้นะครับผมนะอ่ะ barrier has been broken นะอันนี้ก็อย่างที่เราได้เคยพูดไปนะครับผมว่ามันมีทางด้านของตัวเหมือนเป็น boss fight นะครับผมนะอ่ะซึ่ง boss fight ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านของตัว raid boss ของ raid ใหม่นะครับสำหรับอัปเดต 15 นั่นเองนะครับผมเป็น raid boss นะแล้วก็บอสเนี่ยถ้าเกิดเราได้ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเป็นเหมือนกับทางด้านของตัวเจ้าของเซิร์ฟเป๊ะๆเลยนะครับผมนะเป็นเหมือนกับทางด้านของตัวละครเจ้าของเซิร์ฟเป๊ะเลยเมื่อเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมนะแล้วก็เหมือนกับเราเห็นไกลๆนะว่าอาวุธที่เขาถือเนี่ยอาจจะเป็นดาบโยรุก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นดาบโยรุก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับผมนี่เลยนะก็คือแบบท่าการถือมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับดาบโยรุเลยนะถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมเอารูปตัวละครผมตอนถือดาบโยรุให้ทุกคนได้ดูก็ได้นะประมาณนั้นเลยนะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยอาจจะ drop ทางด้านของตัวดาบออกมานะครับผมเหมือนกับคล้ายๆแบบเหมือนของอาลองอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้อาจจะเป็นบอสที่ drop ดาบมานั่นเองนะครับแล้วก็ระดับต่อไปสำหรับอัปเดต 15 เนี่ยเราจะสามารถหาทางด้านของตัวเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะคลิปวิดีโอที่แล้วว่าไอตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นระบบที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ล่าค่าหัวนะครับผมนะก็คือแบบดูค่าหัวในโดยรวมในเซิร์ฟว่าเอ้ยในเซิร์ฟเนี่ยแม่งค่าหัวโดยรวมเท่าไหร่ถ้าเกิดค่าหัวเยอะๆก็คือเข้าไปหาไปล่าค่าหัวกันเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะซึ่งระบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากล่าค่าหัวนะครับผมนะก็คือแบบเป็นระบบที่น่าจะน่าสนใจน่าดูเลยแล้วก็ sneak peek สุดท้ายนะครับผมที่เป็นเหมือนกับทางด้านของตัว Developer ทีมของเขา 4-5 คนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ใน map แล้วก็มานั่งดูระบบอะไรต่างๆ no comment ครับก็คือเป็นเหมือนแบบเหมือนเขาแค่โชว์ว่าเขากำลังจะทำงานกันอยู่นะอะไรประมาณนั้นนะครับผมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมแล้วก็เขาได้อธิบายทางด้านของตัวท้ายคลิปวิดีโอว่าทางด้านของตัวอันนี้นะครับผมนะไม่ใช่ sneak peek สุดท้ายนะครับผมแล้วก็ทางด้านของตัวท้ายคลิปวิดีโอของ xaom มันคือปั่นนะครับ <laughs> มันคือปั่นนะครับอยู่ดีๆมาบอกเอ้ยมีพุชชี่ของโจโจ้ในอัปเดต15นะมันไม่ใช่ครับมันปั่นครับข้างหลังคลิปเขาเขียนไว้แล้วนะว่ามันเป็น just kidding นะครับผมนี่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 เห็นปะrelax I'm joking คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันเอาโจโจ้มารวมกับวันพีซมันก็ยังไงอยู่มั้งผมก็ไม่รู้ แต่ว่าแบบอันนี้ข้างหลังคลิปเนี่ยมันคือปั่นนะทุกคนย้ำว่ามันคือการปั่นหลายๆคนอย่าไปเชื่อนะครับว่าเอ้ยอันนี้แม่งหุยจะมีของโจโจ้เข้ามาใน Blox Fruits เหรอโอ้ยอย่าครับเป็นไปไม่ได้ยิ่งอย่าหาทำนะครับผมโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันสำหรับทางด้านของตัว Blox Fruits Update 15 นะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูกันใต้ description กันเลยนะครับผมว่าเอ้ยมีความคิดเห็นว่ามันอันนี้น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอันนั้นน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือเอาตามความคิดเห็นของคุณผู้ชมแต่ละคนนะครับว่าคุณผู้ชมคิดว่าอันนี้ยังไงหรือมันเป็นยังไงนะครับผม <coughs> สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เลยละกันก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวกำลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกำลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ